ครั้งที่แล้วที่อาตมาได้ปฏิสันถารเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าสองปีที่แล้วนะ ตอนนั้นได้เป็นมหาใหม่ๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาจะเข้าปีที่3ที่มาจำอยู่ที่วัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ก็จะเข้าพรรษาที่5เต็ม ตัวอาตมาเนี่ยที่เข้ามาที่วัดเนี้ยบวชได้แค่20วัน คือยังปรับสภาพยังอะไร ในการเป็นครองเพศแบบนี้ แบบ บรรพชิตเนี่ยยังยากอยู่ แต่ด้วยที่ว่าหลวงพ่อของเราเนี่ยท่านให้โอกาส ท่านจะไม่ว่าพระใหม่พระเก่าพระแก่พระหนุ่มพระเด็กหรือเณร ท่านจะไม่เลือก ว่า ต้องมีนั้นมีนี่ก่อนนะมีข้อแม้มีอะไรท่านให้โอกาสทุกท่าน โดยเฉพาะในเรื่องเรียนบาลีเนี่ยมันเป็นที่ยังไงที่จะหาพระมาเรียนไม่ได้ง่ายๆนะ สังเกตจาก ตัวเลขหรือสถิติที่ในการสอบแต่ละปีเนี่ย สำนักที่จะ มีนักศึกษาหรือว่ามีพระที่สอบผ่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งพระอาจารย์ท่านเห็น พระอาจารย์หลวงพ่อท่านเห็นความสำคัญในจุดนี้ท่านให้โอกาสทุกคน ให้โอกาสแม้กระทั่งพระใหม่อย่างตัวอาตมาเอง ทีนี้จะเริ่มเล่าถึงว่าตอนแรกๆเนี่ยในการเป็นพระใหม่แล้วต้องมาเรียนเนี่ยมันต้องปรับตัวยังไงหรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องเปลี่ยนโลกหนึ่งเปลี่ยนจากการเป็นโยมมาเป็นพระ ก็ยากอยู่ แต่พอเข้ามาเข้าบาลีเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์สมโชคท่านเคยได้กล่าวไว้ เรื่อยๆท่านบอกว่า เรียนบาลีเนี่ยมันต้องท่องไวยากรณ์นะก็ตามอายุเนาะแกบอกว่าถ้าเด็กน้อย ก็เอาตามอายุแล้วกันอย่างเช่น10 กว่าปีเนี่ยก็ไม่น่าจะหลายรอบก็ตามนั้นแหละ10 กว่าบางคนก็ 5-6 รอบบางคนก็10 กว่ารอบแล้วทีนี้ตัวอาตมาก็มาตอนอายุน่าจะ30ปลายๆ38ก็เกือบจะ40-50 รอบนะกว่าจะเข้าที่เข้าทางในการให้มันใช้ศัพท์ใช้แสง ในเรื่อง ไวยากรณ์เนี่ยให้มันคล่องปากเพื่อที่อาจารย์ท่านจะได้อธิบาย วิธีใช้ เมื่อเข้าใจวิธีใช้ก็ได้นำไปใช้ในการแปลธรรมบทต่อไป ทีนี้ก็นักจะเข้ารูปเข้ารอยก็ในช่วง 2-3 เดือนแรกก็ติดขัดหน่อยทั้งที่เรียนไปเนี่ยก็สงสัยไปนะโยมคือ ไอเราท่องอย่างนี้เราจะเข้าใจธรรมะได้ยังไงก็ท่องไปโดยไม่เข้าใจ แต่เมื่อผ่านไปสัก3 เดือนถึง4 เดือนเราก็จะเข้าใจว่า อ๋อมันเป็นวิธีใช้อักษร ที่เราไม่รู้จักวิธีใช้ภาษาหลักการใช้ภาษาที่เราไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นมันก็จะอึดอัดหน่อยแต่พอผ่าน3 เดือนที่ว่ามาก็จะเริ่มแปลได้เริ่มแปลประโยคพื้นฐานเริ่มแปล เดินประโยคเขาเรียกว่าเดินประโยคท้องนิทานได้ ก็จะเริ่มสนุกจะเริ่มเข้าใจ ในเรื่องในเบื้องต้นเนี่ยที่เข้าใจเนี่ย เข้าใจเรื่องศัพท์ก่อนพอเข้าใจเรื่องรูปประโยคเรื่องประธานก็จะมาเข้าใจเรื่องศัพท์ ที่ได้ไขที่อึดอัดมาตั้งแต่ตอนเรียนใหม่ๆด้วยความไม่รู้เนี่ยก็ส่วนมากจะเป็น อะไรคืออะไรที่เขาเพิ่งมาเข้าใจตอนได้เริ่มได้แปลนะอย่างเป็นศัพท์ง่ายๆศัพท์ง่ายๆทั่วไปเลยที่ละอย่างอนัก3 เดือนถึง4 เดือนเราก็จะเข้าใจว่า อ๋อมันเป็นวิธีใช้อักษร ที่เราไม่รู้จักวิธีใช้ภาษาหลักการใช้ภาษาที่เราไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นมันก็จะอึดอัดหน่อยแต่พอผ่าน3 เดือนที่ว่ามาก็จะเริ่มแปลได้เริ่มแปลประโยคพื้นฐานเริ่มแปล เดินประโยคเขาเรียกว่าเดินประโยคท้องนิทานได้ ก็จะเริ่มสนุกจะเริ่มเข้าใจ ในเรื่องในเบื้องต้นเนี่ยที่เข้าใจเนี่ย เข้าใจเรื่องศัพท์ก่อนพอเข้าใจเรื่องรูปประโยคเรื่องประธานก็จะมาเข้าใจเรื่องศัพท์ ที่ได้ไขที่อึดอัดมาตั้งแต่ตอนเรียนใหม่ๆด้วยความไม่รู้เนี่ยก็ส่วนมากจะเป็น อะไรคืออะไรที่เขาเพิ่งมาเข้าใจตอนได้เริ่มได้แปลนะอย่างเป็นศัพท์ง่ายๆศัพท์ง่ายๆก็แปลว่า ไม่ไปแปลเป็นมาทีเนี้ย ก็แสดงว่า แปลว่ามานะ กับความไม่ไปแปลเป็นมาทีเนี้ย พอมีคำว่าไม่ ไม่นี่มาจากไหนมานี่ไม่นี่มาจากคำว่านะพอเอามาใช้มันก็จะเป็นเขาจะเปลี่ยนเป็นอนะก็แปลว่าก็สรุปก็จะเป็นอนาคต คือมันมีคำที่ไปที่มาของคำชัดเจนเราจะเข้าใจ นี่เป็นศัพท์เบื้องต้น ที่แปลในที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ในท้องนิทานทั่วไปเนี่ยมันพอไปถึงเราจะเจอศัพท์ที่บางทีเราก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั่วๆไปโดยที่เราไม่เข้าใจแต่พอเรามาเข้าใจเนี่ยเราจะรู้ที่ไปว่ามันศัพท์ทุกศัพท์มีที่มาจากธาตุมีจุดเริ่มต้น เมื่อเราเข้าใจ ศัพท์พวกนี้ว่าเป็นพื้นฐานต่อไปในถึงขั้นที่แปลถึงคาถาก็จะมีอรรถกถามาแก้ความคาถานั่นซึ่งเป็นศัพท์ชั้นสูงขึ้น ศัพท์ชั้นสูงเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในพระไตรปิฎกที่เราเรียกว่าคาถานะ พอเราแปลท้องนิทานสักหน่อยหนึ่งเขาจะมียกตัวอย่างเป็นไม่ใช่ยกตัวอย่างสิยกคาถาในพระไตรปิฎกออกมาแล้วก็มีการแก้อรรถแก้อะไรเพื่อให้เราได้เข้าใจ ศัพท์ ที่ท่านแต่งไว้ ที่เขาในพระไตรปิฎกนั่นแหละทีเนี้ยพอมาถึงขั้นนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปเป็นท้องนิทานเป็นคาถาพอมาเรียนประโยคสี่เราจะเข้าใจคำที่ลึกขึ้นกว่านั้น ลึกขึ้นหมายความว่าอย่างไรลึกขึ้นหมายความว่าที่มาของศัพท์ที่ชัดเจน ชัดเจนในที่นี้จะมีการตั้งวิเคราะห์ในมงคลเนี่ยจะมีการตั้งวิเคราะห์ตัวที่อาตมาได้เรียนในทุกวันนี้ประโยคสี่ก็จะแปลมงคลอย่างมีคำว่าพาลพาลหรือคนพาลเราเนี่ย ตัวอาตมาก็ไม่เข้าใจนะเขาเรียกว่าพาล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 คืออะไร ก็ไม่รู้หรอกแต่พอมาเรียนถึงขั้นมงคลพอได้เขาแก้อรรถให้ คำว่าพาล พาลเนี่ยมาจากพละธาตุ พละธาตุในความเป็นไปเขาก็เอ๊ะเป็นไปยังไงเป็นไปยังไงคือพาลเหรอเขาก็อธิบายว่า คือ ผู้ใดเนี่ย เป็นไปอยู่ด้วยเพียงหายใจเข้าและหายใจออก คือไม่เป็นไป ด้วยปัญญาอันประเสริฐ อย่างเงี้ยเนี่ยคือคำว่าพาลท่านก็จะมีคำอธิบายที่ละเอียดได้ชัดเจนนี่เป็นแค่เบื้องต้นนะพอถ้าจะเข้าไปในสูงสูงกว่านี้ก็จะมีสูงขึ้นไปอีกคือเราจะเข้าใจคำธรรมะแต่ละศัพท์แต่ละอะไรมันจะมีความหมายที่แฝงไว้อยู่ในตัวซึ่งท่านได้แก้และอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจ เพื่อให้เราได้ปฏิบัติ โดยเข้าใจโดยไม่ใช่ว่าจำมาแล้วก็แต่มันพออธิบายถึงรายละเอียดนี้มันจะมีเยอะกว่านี้อีก ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะปฏิบัติโดยไม่สงสัยเมื่อปฏิบัติโดยไม่สงสัยเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกอะไรใจมันจะเปิดพอใจเปิดเราก็จะเข้าใจถึงหลักแก่นธรรม ได้ ถึงจะไม่มากถึงจะน้อยแต่ยังไงเราก็จะเข้าถึงเพราะว่าเราเข้าใจที่ไปที่มาและเมื่อปฏิบัติด้วยความนอบน้อมใจไม่มีอคติ มันก็จะสำลิดผลทำให้ เราสามารถสืบทอดพระพุทธศาสนาได้ เป็นทายาททางพระพุทธศาสนาสมที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจ สร้างวัดแห่งนี้เพื่อเป็นที่ศึกษาพระบาลี ตามดำริท่าน นี่ก็คือที่ว่าอาตมานะตั้งแต่บวชใหม่ๆยังไม่กี่วันจนได้เข้ามา เล่าเรียนศึกษาที่นี่ถึงตอนนี้ก็ได้เป็นพระมหาและก็กำลังศึกษาต่ออยู่ในชั้นประโยคสี่ ขอเห็นสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงไว้แก่เพียงเท่านี้